สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ช่องการยกระดับจิตใจด้วยการปฏิบัติจิต ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เราเน้นสายการฝึกปฏิบัติจิตใจเพื่อให้เข้าถึงธรรม ตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าต้องการ ก็คือการ ฝึกปฏิบัติใจให้เป็นไปตามเป้าหมายที่พุทธประสงค์ ตั้งไว้ ครับเราจะได้ไม่เสียเวลาการปฏิบัติแต่ละอย่างเนี่ยถ้าเรา มัวไปศึกษานะครับใช้เวลาในการศึกษาวิชาการอีก สิบปียี่สิบปีแล้วกว่าจะมาเริ่มปฏิบัตินั้นมันจะทำให้เรา เนิ่นนานต่อเวลาของชีวิตชีวิตเราเป็นของไม่แน่นอนเราก็ปฏิบัติตามแนวที่คุณครูบาอาจารย์ท่านแนะมาเพราะว่าท่านผ่านมาแล้วบรรลุไปแล้วท่านจึงรวบยอดความรู้แนววิธีปฏิบัติทั้งหมดมาผมก็นำมาพูดมาคุยแนะนำเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบส่วนท่านที่ทราบแล้วปฏิบัติได้แล้วนะครับก็ ผ่านไปตรงนั้นไม่น่าวิตกกังวลอะไรถือว่าท่าน มีความรู้ภูมิธรรมที่สูงแล้วเข้าใจแล้วผมขออนุโมทนาด้วยสำหรับท่านที่ ยังไม่เข้าใจหรือว่ายังเพิ่งจะมาศึกษาปฏิบัติจิต ก็ ลองฟังและลองปฏิบัติดู นะครับหลายๆอย่างอาจจะตรงกับจริตของท่านถ้าหากไม่ตรงกับจริตของเราฟังแล้วไม่เข้าใจก็อย่าไปปฏิบัติต่อให้ไปในส่วนที่ท่านเข้าใจเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ผมอยากจะนำ เรื่องหนึ่งมาพูดเกี่ยวกับโลกของวิญญาณเนี่ยโลกของวิญญาณก็มีเพื่อนๆหลายท่านมีความสงสัยนะครับ ว่าโลกของวิญญาณเนี่ย เขามีการตัดสินคดีความ เขามีการตั้งกฎอะไรต่างๆแยกศาสนาแยก เชื้อชาติประเทศชาติหรือเปล่า นะครับ ก็ในเรื่องในเรื่องโลกของวิญญาณเนี่ยมันเป็นกฎ เดียวนะครับเป็นเงื่อนไขเดียวกฎเดียวของโลกวิญญาณทั้งจักรวาลก็คือ ที่พระพุทธองค์ทรงนำมาสอนนั่นแหละครับ ก็คือเรื่องของกฎแห่งกรรมไม่ว่าจะอยู่ศาสนาไหนเชื้อชาติใดก็ตามแต่หากเมื่อใดนะครับที่วิญญาณออกจากร่างไปแล้วก็จะต้องผ่านกระบวนการทุกสิ่งอย่าง ตามที่คนไทยพุทธเราเข้าใจและทราบกันอยู่แล้วนะครับคือการพิจารณาโทษการรับบุญความดีต่างๆเพราะว่าศาสนาอื่นเขาก็มีการทำความดีเหมือนกันแต่ความดีสูงสุดในพุทธศาสนานั้นคือการไปสู่พระนิพพาน ความดีสูงสุดของศาสนาอื่นๆนั้นคือการไปอยู่กับพระเจ้าก็คือล้วนสอนให้คนเป็นคนดีเหมือนกันแต่จะไปอยู่ชั้นไหนระดับไหนทุกศาสนานั้นแม้แต่ศาสนาพุทธก็ขึ้นอยู่กับกำลังใจเพราะฉะนั้นเมื่อกำลังใจอยู่ในระดับความดีแค่ไหนความไม่ดีแค่ไหนก็ต้องรับผลของการส่งกำลังใจการกระทำต่างๆเหล่านั้นไว้ก็คือกฎแห่งการกระทำก็คือกฎแห่งกรรมนั่นเองนะครับไม่ว่าจะอยู่ศาสนาไหนประเทศชาติไหนเขตไหนประเทศไหนก็แล้วแต่จะต้องรับผลของกรรมเหมือนกันเป็นกฎ ภายใต้เงื่อนไขเดียวกันคือกฎแห่งโลกของวิญญาณ แล้วในขณะที่มีชีวิตล่ะศาสนาอื่นเนี่ยเขาทำไมมีบุญหลายๆคนมีความสงสัยว่า ต่างชาติเนี่ยประเทศที่เขาร่ำรวยเนี่ยเขามีความสุขเนี่ยทำไมเขานับถือศาสนาอื่นแล้วเขาถึงมีความสุขได้มีบุญได้ไม่เหมือนศาสนาพุทธนะฮะอันนี้คือมุมมองของเราในความเป็นจริงแล้วศาสนาไหนๆที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้เขาก็มีการสร้างความดีด้วยการ ให้ทานเหมือนกันนะครับแต่เขาไม่เข้าใจว่าทานบารมีคืออะไรเท่านั้นเองเพราะว่าศาสนาสอนคนละอย่าง นะเขารู้จักการช่วยเหลือ ก็คือการมีเมตตาการให้ทานเหมือนกันการสร้างความดีช่วยเหลือคนช่วยเหลือสัตว์เนี่ยเมตตาบารมีโดยเฉพาะการให้ทานต่างประเทศต่างชาติศาสนาเขาก็มีการปฏิบัติกันอยู่นะครับเพียงแต่ศัพท์ภาษาที่เรียกนั้นไม่เหมือนกันเท่านั้นเองแต่อานิสงส์ที่เกิดขึ้นมันเหมือนกันครับเพราะมันเป็นเงื่อนไขกฎเดียวกัน นะครับเป็นภาษาเดียวกันกฎเดียวกันในเรื่องโลกของ อำนาจแห่งกรรมนั้นนะครับแล้วทำไมถึงเห็นว่าเขามีความสุขเขาร่ำรวยมีความสุขมากมายเป็นกองเงินกองทอง ก็อำนาจแห่งการสร้างบารมีที่เขาทำมาไงครับ อำนาจแห่งบุญกุศลมาให้ผล เขาก็ได้รับผลแห่งความสุขแต่ถามว่าเขามีความทุกข์บ้างไหมเขาก็มีความทุกข์อำนาจแห่งอกุศลก็ให้ผลเขาเหมือนกันนะครับเพียงแต่มุมมองของเราเราเห็นแต่มุมมุมความสุขของเขา แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งเขาก็มีเหมือนกันครับรับผลของกรรมไม่ว่าจะศาสนาไหนบนโลกใบนี้ รับผลของความทุกข์รับผลของความสุขนะฮะ แต่ละมุมมองก็แต่ละคนก็มองเห็นได้ไม่เหมือนกัน นะครับก็เลยมีความเข้าใจที่แตกต่างกันนะครับ แล้วเรื่องของบุญเนี่ยฮะก็มีเพื่อนถามมาว่า ทำบุญอะไรถึงจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศเมืองนอก จริงๆแล้วการที่จะไปเที่ยวต่างประเทศหรือเมืองนอกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทำบุญอะไรอานิสงส์ชนิดไหนหรอกครับมันก็คืออานิสงส์แห่งการทำความดีมาทั้งหมดนั่นแหละแล้วพอมีบุญอานิสงส์แห่งการทำความดีอานิสงส์ของบุญมันก็มากนะครับพอมีบุญมากจิตเราอยากจะได้อะไร จิตเราอยากจะได้อะไรเราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการอยากไปเที่ยวเมืองนอกอำนาจแห่งบุญที่เราทำไว้ทุกอย่างมันรวมตัวกันเนี่ยมันก็ทำให้เราได้สมใจมีความสุขในด้านการไปเที่ยวเมืองนอกหากเราอยากได้อะไรก็ตามสิ่งที่มันดีๆเนี่ยมันก็จะได้ตามที่ใจเราต้องการนี่คืออำนาจแห่งกุศลกรรมอำนาจแห่งบุญความดีครับเพราะฉะนั้นการที่จะได้อะไรไม่ได้อะไรนั้นไม่ใช่ว่าทำบุญอะไรประเภทไหนบางสิ่งบางอย่างไม่ได้แยกก็คือทำบุญรวมๆความดีรวมๆทั้งหมดนั่นแหละก็จะได้ดั่งใจที่ปรารถนา นะครับส่วนความทุกข์ที่ไม่ต้องการแต่กลับมานั่นแสดงว่าเราทำความทุกข์ด้านนั้นไว้นั่นเองนะครับเราสังเกตง่ายๆนะครับแต่เมื่อเราฟังแล้วเราก็ไม่เก็บมาฟุ้งซ่านเราวางไว้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม เราก็มุ่งหน้าในการทำความดีสิ่งไม่ดีที่เราทำไว้ในอดีตเราก็ไม่ตามนึกตามคิดมันลืมได้ก็ลืมไปนี่พระพุทธเจ้าสอนแบบนี้ให้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอยู่กับปัจจุบันอดีตสิ่งที่ไม่ดีเอามาเป็นบทเรียนครับสอนเราว่าเราควรทำอะไรต่อเราไม่ควรทำอะไรต่อปัจจุบันทำให้ดีที่สุดและคิดมุ่งหน้าแพงหน้าว่าเราจะทำแต่ความดีอำนาจแห่งความดีก็จะส่งผลให้เรามีความสุขณปัจจุบันนะครับอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจนะครับอยู่กับสิ่งที่เรา ฝึกก็คือพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังฆานุสติกรรมฐานสำหรับท่านที่ฝึกความรู้คุณสมบัติพิเศษก็รักษาภาพนิมิตไว้ภาพที่กำหนดไว้ในใจเสมอๆนะครับจิตมันจะสงบและมีความสุข ครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดไลค์ให้และพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ